เฮ้ยมานั่งอ่านเม้นย้อนหลังกันดีกว่าครับดูซิว่ามีอะไรกันบ้างนะครับมาโคทำคุยเฮ้ยชิบหาย โกงชัดๆแอบอย่างเดียวลองบุกเหมือนเขาดิสับสดพ่อมึงดิอุ๊ยผมโดนด่าพ่อครับผมรู้สึกเศร้า ไม่ใช่มาโคทำไมพี่สับเร็วจังครับ อุ้ยผมโดนด่าขนาดนี้ ผมรู้สึกเสียใจอะครับ เฮ้ยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้ลูกซองสับสดโดยการ
Leather. Don't be dramatic, it's only some plastic. No one will love you if you're unattractive.
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่นลูกซองสับสดรอบนี้เนี่ยมีความพิเศษขึ้นมาก็คือนะทางซ้ายล่างเราเนี่ยเราจะได้เห็นว่ารอบนี้เนี่ยผมมีกล้องแล้วนะรอบนี้ผมไม่ได้ใช้กล้องโทรศัพท์แล้วนะผมรอบนี้ผมใช้กล้องเว็บแคมแล้วนะก็เป็นกล้องของคอมละโอเคนะ แต่ก็ขอโทษด้วยละกันนะผมที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะผมวันสองวันนะผมก็ไม่สบายเนาะอย่างที่บอกไปนะผมตอนนี้ก็หายแล้วนะผมแข็งแรงดีนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่เป็นห่วงนะครับผมนะแต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปเล่นลูกซองนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับผมก็นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าไอเทมและหน้ากากอะไรเงี้ยผมใช้อะไรบ้างก็ต้องมีคนถามทุกคลิปแหละนะครับผมก็เอาให้ดูทุกคลิปเลยละกันนะครับผมหน้ากากเนี่ยผมจะใส่เป็นหน้ากาก damage นะผมแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับผมใครที่จะทำตามนะครับผมใครที่จะใส่ตามนะครับผมก็แนะนำให้เป็นหน้ากาก damage นะผมหน้ากากที่บวก damage นะผมเป็นการแนะนำจากผมนะ ส่วนไอเทมต่างๆแน่นอนสับไวอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ไอเทมหัวกระสุนเนี่ยแน่นอนนะผมว่าหัวกระสุนไอที่ผมใช้อยู่เนี่ยที่ผมมีอยู่ตอนเนี้ยคือปัจจุบันมันไม่มีขายใช่ไหม ปัจจุบันมันไม่มีขายนะครับผมคือ ถ้าจะเล่นลูกซองเนี่ยให้ใส่หัวกระสุน hollow point ตัวนี้นะครับผมนี่ครับที่มันบวกความแม่นยำ10แล้วก็ลดความแรงลง10นะครับผมมันจะทำให้ลูกซองนั้นยิงกระจุกมากขึ้นเหมาะนะครับผมเหมาะที่ใช้กับลูกซองเท่านั้นนะครับผม ส่วนฉายาอันนี้แล้วแต่เลยกันนะฉายาเอาตามความถนัดนะผมใส่ตามผมก็ได้แล้วแต่นะผมแล้วแต่นะ ใส่ตามผมก็ได้นะครับผมแต่ก่อนจะเข้าไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสับสดสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูกันใหม่โอเคมาเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับผม วิธีการสับสดของผมแน่นอนว่าวิธีการสับสดของผมมันต้องตั้งค่าเว้ยใช่ไหมท่านผู้ชมหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าของผมมันต้องตั้งค่านะครับผม มาครับผมมาที่ใช้ความสามารถ ET อันนี้แล้วแต่นะครับผมว่าจะตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้เอาตามความถนัดนะผมแต่ผมจะตั้งเป็นปุ่มนี้นะครับผม ส่วนเลือกอาวุธระยะประชิดนะผมตั้งเป็นคลิกขวานะครับผม ตั้งเป็นคลิกขวาตั้งแค่นี้ครับผมปุ่มของผมตั้งมาเยอะนะครับผมมีแค่นี้จริงๆนะครับผม นี่เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเดี๋ยวหาว่ามาโคดูนะครับผมถ้าคลิกซ้ายถ้ามาโคเนี่ยคลิกซ้ายปืนต้องสับแล้วนะ นี่นะดูนะคลิกขวามันก็จะเป็นมีดตามที่ผมตั้งค่าไว้นะครับผมนี่นะไม่มีปุ่มด้านข้างนะครับผม ไม่มีนะครับเมาส์ผมไม่มีปุ่มด้านข้างนะครับ มาวิธีการสับสดของผมง่ายๆเลยก็จะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวา Q คลิกซ้ายคลิกขวา Q ก็ประมาณนั้นนะผม ก็แนะนำให้สับนะผมแบบว่าไงกดเป็นจังหวะก่อนนะผมจะได้ชินไม้ชินมือนะผมพอชินแล้วเนี่ยมันก็จะพลิ้วเลยนะผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้พอชินเมื่อไหร่ก็จะประมาณนี้เลยนะผมให้แบบ ยังไงให้เรากดเป็นจังหวะก่อนก็คลิกซ้ายคลิกขวา Q นะครับผมให้ชินมือนะผมฝึกไปเลยประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็แล้วแต่นะผมฝึกไปเลยนะครับผมมั่นใจว่าถ้าแบบยังไงอะ ฝึกตามที่ผมบอกแบบกดเป็นจังหวะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเอาอยู่นะครับผมครึ่งชั่วโมงมันไวไปไหมก็น่าจะประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับผมโอเคนะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ นี่ชื่อห้องนี้นะครับผม no macro นะครับผมแน่นอนว่า คลิปนี้ผมไม่ได้มาโครอยู่แล้วนะผมคือเอาจริงๆเนี่ยปกติแล้วนะปกติผมทำคลิปเนี่ยผมไม่ได้มาโครอยู่แล้วนะผมถ้าผมมาโครผมก็บอกเลยว่ามาโครนะครับอันนี้เรื่องจริง เจ็บเจ็บว่าเจ็บสองนะไม่รอด เรียบร้อย เลือดเหลือ38อย่างไวเฮ้ย เฮ้ยเจ็ดเข้ห้องนี้เปิดเป็นพกด้วย แล้วมีโป่งด้วยเมื่อกี้ เห็นถึงความ <laughs> ชิบหายเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยพกบอมมาเล่นได้นะเพื่อนแต่นายต้องไปยิงคนอื่นว่ะ นายอย่ามายิงเราเลย ถือว่าสงสารเราแล้วกัน มีคนสงสัยนะผมว่าผมใช้ จอเก่าเหรอทำไมไม่ใช้จอที่ GM ให้มานะผมที่ GM ให้ฟรีมานะที่ GM ให้ฟรีๆมาที่ผมได้รางวัลจากกิจกรรมอันแน่เล่นโป่ง อันแน่เล่นโป่งเป็นไงแล้ว ก็คือตอนนี้เนี่ยผมเล่นจอใหม่แหละใช่ผมเล่นจอใหม่ จอที่ GM ให้มานั่นแหละแต่ด้วยความที่ผมถนัดภาพ 1024 ครับผมก็เลยปรับเป็นภาพ 1024 แต่เหมือนว่าไม่ค่อยช่วยอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าจอมันใหญ่ <laughs> มันก็แบบเหมือนขนาดเท่าเดิมเลยอ่ะ หมายถึงความละเอียดในเกมนะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นแบบว่าแบบยังไงเหมือนจอมันเล็กใช่ไหมแต่จริงๆมันก็นะของจริงจอใหญ่มาก นี่ไงนี่ไงนี่ไงมึงเล่นโป่ง headshot ไปดิเอาเพื่อนเอาเฮ้ย เหมือนสะกิดเลยเมื่อกี้ เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว ยิงอย่างนี้ใครจะเชื่อ โอเค ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้าม นะอาจจะไม่ค่อยไหวแล้ว ว่าเดี๋ยวต้องโยกไปอยู่ฝั่งตรงข้ามดีกว่าทำไมคนน้อยจังวะ ฮะห้องก็ใกล้ๆเลยนะห้องก็ต้นๆเอ้ยระเบิด กูแทบตาย แทบตายเลยวะเฮ้ย โบ๊ะเข้าให้ล่วงไปเด็ล่วงไปเด็อันนี้อันนี้ โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงแล้ว มาเด็เจ็บปะล่ะ เจ็บปะล่ะเป็นไงล่ะปืนแรงปะล่ะ ปืนแรงปะล่ะต้องให้เล่นซองซอมบี้ใช่ปะนาย ฮะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น ปาแก๊สก็ เฮ้ยปาก็ปาไม่โดน ปาก็ปาไม่ออกไปข้างนอก ไปไหนหมดวะ โหแม่งเล่นโป่งเลยเว้ย โอ้โหแลกกันไปแลกกันไปไม่มีปัญหาอยู่แล้วบอกเลยว่าตอนนี้ลำบากจัดอะโอ้โห ระเบิดนี่แม่งอย่างเยอะ ระเบิดอะไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่ทีมเรา ออกจากบ้านไม่ได้เนี่ยสิประเด็น จะแพ้ไหมล่ะซองเนี้ยฮะ สงสัยน่าจะแพ้ครับ แพ้อยู่แล้วนะไม่แพ้ว่ะเฮ้ย โอ้โห ไม่ ดูถูกทีมเกินไปเมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าจะแพ้ไงเห็นสกอร์สูสีขนาดนั้นใครจะไปรู้นะพี่ตะที่รีวิวปืนอ๋อหรอเราว่าพี่เขาไม่ได้ใช้มาโครหรอกมั้ง <laughs> อยากรู้ต้องมาดูในคลิปห้องนี้ก็ no macro สับสด จัดไป <laughs> ไม่ได้จะมาโชว์เทพอะไรหรอกเว้ยแต่แบบ ด้วยความที่แบบเห็นห้องมันเป็นแบบเนี้ย เห็นแบบชื่อห้องเขาตั้งเป็นแบบเนี้ย no macro สับสดใช่ไหมก็แสดงว่า ต้องมีคนสับสดซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เฮ้ยพวกกูเห็นโอ้กระสุนมันบานอ่ะ ทำไมกระสุนบานจังวะ บานเป็นดอกเห็ดเลยเมื่อกี้ ถ้ามันไม่บานเป็นดอกเห็ดเราก็คงจะ ได้คิว นะครับน่าจะได้คิวฟรีแล้วล่ะ นี่ไง Headshot เข้าไป headshot เข้าไปโอเค โดยวิธีการสับสดของผมเนี่ยแน่นอนว่าบนคีย์บอร์ดเนี่ย ถ้าปุ่มสับเนี่ยผมจะกดแค่ Q อุ้ยหัวแตก โดยเมาส์ผมเนี่ยจะกดทั้งคลิกซ้ายคลิกขวาแต่บนคีย์บอร์ดเนี่ยที่ปุ่มสับเนี่ยจะเป็น ไอ้นี่อย่างเดียวเลยนะครับจะเป็นตัว Q เป็นปุ่ม Q เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน เอาแก๊สไป ทำไมคนน้อยจัง headshot นะครับเต็มเต็ม โอ้โหสะเก็ด เหมือนสะเก็ดเลย อ้าวตายแก๊สเลย <laughs> อะไรของเองเนี่ย <laughs> ตายด้วยปืนดีกว่ามั้ง เฮ้ยกระสุนโอ้โหกระสุนเหลือ2จบแล้ว อย่าทำหนู อย่าทำหนู เอ้ยลืมไปไม่มี item เก็บปืน อ๋อจบเลย <laughs> ไม่มี item เก็บอาวุธศัตรูนะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ใจเย็นพวกพี่ เจนคิลเลอร์ เจนคิลเลอร์เจนคิลเลอร์เจนคิลเลอร์ไม่ได้ปะ <laughs> อะไรของกูเนี่ย กระสุนจะหมดแล้วนะฮะผมว่าผมต้องไปเล่นซองซอมบี้แล้วล่ะจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ซื้อ item เพิ่มจำนวนลูกกระสุนด้วยนะ กระสุนมันก็เลยดูน้อยนะครับ ยิงแป๊บๆก็จะหมดละ แต่อยู่ในรถไฟตรงเนี้ย เป็นมุมที่ได้เปรียบนะครับเป็นมุมที่ได้เปรียบ กูต้องไปหา ลูกกระสุนปืนเพิ่ม ไอ้ชิบหายกระสุนนี่ก็หมดนี่หว่าดู โอ้โหเก็บมาเก็บปืนใหม่ก็เท่านั้น นะครับ ตอนนี้นี่ช่องแชทไม่รู้ว่ามีใครพิมพ์อะไรบ้างนะเพราะว่ากล้องมันบังว่ะ <laughs> นะครับกล้องมันบังนะครับ ถ้าไม่ได้อ่านหรือไม่ได้อะไรก็ขอโทษด้วยละกันแต่ถ้าออกมาเป็นวิดีโอเนี่ยมันจะเห็นว่ากล้องไม่บังนะครับ แต่ตอนนี้หน้าจอผมเห็นว่ากล้องมันบังช่องแชทนะครับ เย่ได้ยิงพิตะตอนนี้ผมเห็นลางๆ ใช่หรือเปล่าอ่านผิดก็ขออภัยหัวแตกไปเด้อ headshot เข้าไปเต็มๆกระบาลสวัสดีครับผมใครเอ่ย <laughs> มันยืนนิ่งอย่างงี้ <laughs> โอ้โหเต็มกระบาลอีกแล้ว ลูกฟุกเยอะจัดๆ สวยทำดีโอ้โหโหดมากทีมเราเจ็ดเคสุดยอดเพื่อน โหดแบบนี้ <laughs> โอ้โหทำไมคนเพิ่งเข้ามาตอนหลังวะ เฮ้ยหัวแตกเลยอ่ะ จัดไปครับผมจัดไปฮะ อยู่อย่างเงี้ยแหละเราเน้นคิวนิ่มๆพอ โอ้โห โอ้โหใจเย็น ใจเย็น อยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้าน ทำไมไม่ออกทำไมไม่ออกเดี๋ยวดันไปหาก็ได้ มาเลยดีกว่าโบะโบะโอ้โห ยิงเพลินๆยิงเพลินๆ มีเหรอมีศัตรูเหรอมีศัตรูเหรอฮะ ฮะ มีศัตรูเหรอ ยังไงมีศัตรูเหรอ หือไหน โอ้โหใจเย็นใจเย็นใส่สุนก่อนใส่สุนก่อน <laughs> ทำไมไม่ให้ใส่กระสุนเลย โอ้โหใจร้ายใจร้ายใช่ไหมโอ้โหผมโดนแย่งที่หนึ่งได้ไงครับเนี่ย มันรู้สึกแบบรู้สึกเศร้าเลยนะครับ ขำๆแล้วกันเพราะว่า จริงๆก็เรา แค่จะทำคลิปสับสดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างเพลิดเพลินมีแต่ไอเทมโกงๆอะไรวะโทษ GM นี่อย่ามาโทษผม
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm